ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้ผม สั่งเจ้าตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า Infared Motion Detect เนาะ ข้างในไม่มีอะไรแล้วเนาะ ครับ ไม่มีอะไรเนาะ เป็นชุด Infared Motion Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้ มันทำงานยังไงครับ อันนี้ตัว Time Delay ก็คือตัวหน่วงเวลา สิบ สิบ วินาทีถึง สิบ นาทีนะครับนะครับ ตัวมันเนี่ยก็คือสามารถหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์อยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ max max นะครับ สิบสอง เมตรนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นเรื่องของแสงที่มาควบคุมเนาะ แสงที่มาควบคุมนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ มีค่าความรักอยู่ที่ สอง สองพัน สามถึงสองพันเนาะ อ๋อ หมายถึงว่า แสงที่มันยอมรับได้นะครับ ตั้งแต่ สามถึงสองพัน แสดงว่า กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ครับแสงค่าความรักอ่อนๆ มันก็ยังทำงานอยู่นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ลองเข้าใจนะครับ ตัวนี้เป็นรายละเอียดนะครับ เป็น specification นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ max นะครับ อันนี้เป็นแบบ เอ ซี เนาะ มันก็มีแบบ ดี ซี ด้วยนะ แต่ว่ารุ่นนี้เป็น เอ ซี นะครับ ที่ผมซื้อมา time delay นะครับ ตามนั้นที่บอกไว้บางเบื้องต้นแล้วเนาะ ครับ ที่เหลือก็เป็นการต่อ การต่อก็จะมี brown นี่เป็น สายลายเนาะ blue เป็น N ก็คือ neutral แล้วเอาเอา load กับ neutral จุ่มใส่กันนะครับ load ก็ไปเข้าหนึ่งเส้น neutral ร่วมกันนะครับ ประมาณนั้นก็ต่อทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ อันนี้คือหน้าตาเนาะ อันนี้คือหน้าตาเจ้า เอ่อเขาเรียกว่า Infared Motion Sensor นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นหน้าตาของเจ้า อ่า Infared Motion Sensor นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ พอให้ดูนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มที่ใช้ควบ เอ่อ ที่ ที่มีเนาะ ก็จะมีปุ่มนี้ครับ ปุ่ม อ่า เขาเรียกว่าปุ่มลักนะครับ ควบคุมแสง ซึ่งเขาบอกไว้อยู่แล้วว่า สามถึงสองพัน ลักนะครับ ก็คือทั้งกลางวันและกลางคืนควบคุมได้นะครับ ตัวนี้นะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็น time delay เนาะ สามารถปรับได้นะ ตัวนี้ เท่าไหร่ครับ time delay ปรับได้ สิบ สิบ sec ถึง สิบ นาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เราเราจะไปลอง test กันนะครับ ก็คือเอาไปไป วัดไปไปต่อกับ เขาเรียกว่าผมจะเริ่มเริ่มใช้กับตัว ไฟแสงสว่างที่เขาเรียกว่าอ่างล้างหน้าเนาะ เพราะตัวนี้ทีนี้ตัวนี้จะให้มันทำงานเฉพาะช่วงที่เราไปอยู่ในพื้นที่นะครับ ถ้าเราไม่อยู่ในพื้นที่ก็ให้มันดับไปนะครับ โอเคเนาะ ไปลองกันครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่านี่มันจะมีตัวนี้ครับว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ ใช้ไขควง แฉกนะครับพี่น้อง คันออกมีสกรูอยู่สองตัวนะครับ นี่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นตัวนี้ยึด ยึดพุกเนาะ ยึดกับผนังนะครับ แต่วันนี้ผมอาจจะเอาไป test ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องยึดเอาไว้อีกทีนะครับ ยึดถาวรเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คงในเรื่องของว่า เราจะ test ว่ามันทำงานยังไงก่อนนะครับ ตัวนี้มันมันแยกออกแล้วเนาะแต่ว่าการที่เอาฐานออกนะครับ โอเค มันมี อ๋อ มันมีตัวนี้อยู่นะครับ มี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 ตัวนี้ wire nut อยู่นะครับ คุมไว้อยู่นะครับ แล้วก็สายก็มีแค่นี้นะครับ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำตาลครับ ตามที่เขาแจ้งนะครับ ตามที่เขาแจ้งตัวนี้จะอยู่ในบล็อกก็จะเป็น line neutral แล้วก็ A ก็คือโหลดนะครับ ตัวนี้ line neutral โหลด เอาโหลดออกไปเข้าเข้าหลอดไฟแล้วก็กลับมาเอา N มาร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ลายนี้ก็รับมาจากสวิตช์แล้วกันเนาะ สวิตช์เปิดมาให้ปุ๊บควบคุมครบวงจรนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อกันครับ
ถ้าเป็นรุ่นเดิมที่ตัวไม่มีลายน้ำกล่องไม่มีสแกนมันจะมีรุ่นเดิม
ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อนะครับไอตัว
ที่ระบบแบตเตอรี่ไม่มีระบบนิรภัยนะคะ
อินฟราเรดนะครับ motion sensor ตัวนี้นะครับ
ลูกค้า นะคะกดสั่งแล้วนะคะโปรอันดับสองซื้อขอบคุณมากนะคะพี่พี่สุขแสงพี่สุขสันต์ขอบคุณมากๆเลยนะคะสั่งวันนี้จะส่งให้พรุ่งนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะ
แต่ว่าอันดับแรกเราจะมาดูก่อนว่าผมจะเอาไปใช้กับ หลอดฟลูออเรสเซนต์นะ หลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยผมเตรียมไว้แล้วครับก็คือ motion detect ใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ
คะ
จะมี
ใครกำลังกดสั่งนะคะลูกค้านะใครกำลังลังเลนะคะดูดูไว้ก่อนก็ได้นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เบื้องต้นอยู่ประมาณเจ็ด จุดนะครับแต่การต่อนะครับ
ดูไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยรอ
เผื่อบางท่าน บางทีบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เนาะหรือว่ารู้แล้วก็กดข้ามผ่านไปเลยนะพี่น้อง
รอมั่นใจแล้วค่อยมากดสั่งซื้อก็ได้เนาะนะคะ ส่วนสีชมพูลูกค้าถ้าเป็นงานตะกร้าที่สองก็เหมือนกันนะ
เผื่อคนไม่รู้เฉยๆนะครับ นี่อย่างนี้เรามีหลอดฟลูออเรสเซนต์อยู่หลอดหนึ่งนะครับนี่
ตะกร้าที่สองตะกร้าที่สามจะเป็นงานของแท้เหมือนกันลูกค้าเห็นไหม
ครับนี่ปกติหลอดฟลูออเรสเซนต์
งานน้องมีชาจากปกติราคาที่สองสามเก้าอันนี้ก็เป็นงานของแท้วันนี้เหลือในราคาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทก็ในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเป็นงานของแท้นะ
เวลาเราต่อนะครับมันก็จะมีลูกเต๋าอยู่ตัวหนึ่งเนาะอันนี้ลูกเต๋าเนาะ เห็นไหมครับลูกค้า เอ้ยพี่น้องครับ อันนี้จะมีลูกเต๋านะครับ อันนี้ลูกเต๋าเนาะ
ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองแล้วก็ตะกร้าสามนะคะตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสองเหมือนกันเลยจ้ะแตกต่างกันแค่ว่านะคะอันนี้เขาจะจัดโปรให้ถ้าเป็นงานตะกร้าที่หนึ่งเขาจะจัดโปรให้
มีลูกเต๋านะครับอยู่ตัวหนึ่งนะครับทีนี้ในลูกเต๋าปกติสายที่เข้านะครับ ถ้าเป็นทั่วไปเนาะถ้าเป็นสายวีเอเอฟนะครับ
ส่วนงานตะกร้าที่สองก็ในราคาที่หนึ่งหนึ่งแปดก็จะมีของแท้เหมือนกันนะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะ
สีแข็งๆอ่ะมันจะมีส
ก็จะเป็นงานของแท้นะคะ
ี
ตัวสายก็จะเป็นแบบนี้นะคะจำหน่ายไปเยอะแล้วเหมือนกันีนะคะเนาะนะคะ
ขาว กับส ขาวขุ่นประมาณนี้ หรือส
อันนี้ก็จะเป็นงานของแท้เหมือนกันนะคะลูกค้าถ้าเป็นงานตะกร้าที่สองแต่ว่าตะกร้าที่สองมันจะมีสีชมพูนะที่สีดำสีขาวแล้วก็สีชมพูเผื่อลูกค้าจะได้สีชมพูเอาเอาสีดำตะกร้าหนึ่งแล้วก็มาสีชมพูตะกร้าที่สองก็ได้นะคะเนาะ
ี น้ำตาลกับสี น้ำเงินประมาณนี้เนาะยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไซส์ หนึ่งจุดห้านะครับทั่วไปที่ที่ที่มีขายตามท้องตลาดเนาะ เนี่ยจะมีสีน้ำตาลกับสี
ขอบคุณทุกความสั่งซื้อนะคะขอบคุณทุก
น้ำเงินนะครับ สีน้ำตาลคือลายนะสีน้ำเงินคือ
ความสั่งซื้อนะคะ
neutral นะครับประมาณนี้นะครับ
ถ้าใครลูกค้าตะกร้าที่หนึ่งเป็นงานของแท้เด้อนะคะ
อันนี้ผมก็จะกำหนดเป็น
ตัวของน้องก็จะมีลายน้ำของของน้องก็สแกนนะคะมัน
ปกติมันก็จะต่อเนาะ
มีดำห้าสิบสีขาวห้าสิบตัวนะ
ต่อมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ให้เป็น neutral ละกันครับตัวบนนะครับ neutral
มันเหมือนบังเอิญเลยอยากได้ลูกพอดีอุดหนุนพี่สาวมาเห็นอุ้ยขอบคุณมากนะคะพี่พี่สุขพี่สุขสันต์กดติดตามไว้นะคะพี่เผื่อสินค้าได้ไปยังไงสามารถมาคอมเมนต์แจ้งหนูนาได้นะคะ
ตัวล่างให้เป็นลายนะครับ นี่มันจะ มันจะต่อมาอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ก็จะมีสวิตช์ อยู่ตรงประตูหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
กดติดตามแม่ค้าไว้ด้วยนะคะพี่เนาะเผื่อหนูนาไลฟ์สดขึ้นมันจะได้แจ้งเตือนนะคะคุณครูค่ะ
สวิตช์นะครับ นะครับ ตัว ตัวนี้ก็จะเป็น
อาหมวยหนูนา
neutral นะครับ
คุณครูค่ะจ้าสวัสดีนะคะเนาะนะคะขอบคุณมากเลยนะคะพี่
นี่ครับตัวนี้ นะครับสวิตช์
ถ้าเราจะซื้อให้ลูกให้หลานหรือว่าซื้อให้คนรักนะคะพี่ซื้อให้คนใกล้ตัวของเราลูกค้าเอางานของแท้ไปนะคะพี่เนาะในเรื่องของแบตเตอรี่เราจะเป็นระบบ safety ระบบนิรภัยมากขึ้นนะคะการชาร์จของเขาก็คือนะคะถ้าเมื่อไหร่ทรอชาร์จเตรียมไฟของเขาจะก็จะเป็นระบบตัดนะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น L นะครับ สวิตช์ตัวนี้อาจจะอยู่หน้าห้องน้ำนะครับ หรือว่าตรงไหนที่ที่นะครับเพื่อที่จะ เปิดแล้วให้มันต่อเข้ามาตรงนี้เนาะอันนี้เป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ นะครับเอฟ แอลหลอด
ในเรื่องของอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ
Fluorescent หลอด เอฟแอลนะครับตัวนี้ของผมมันสิบแปดวัตต์นะครับ
มันพูดได้ไหมในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะบวมนะคะในเรื่องแบตเตอรี่อ่ามีคุณภาพเอางานตะกร้าเอางานตะกร้าที่กล่องมีกล่องมีนะคะกล่องเขาจะมีแล้วเป็นงานของแท้ด้วยนะคะ
ทีนี้เวลาเราจะต่อ นะครับ เราก็ต้องนี่ ตามหลัก มันมี L นะครับ
เอางานตะกร้าที่หนึ่งหรือว่าตะกร้าที่สองให้เรานะคะ
ซึ่งตัวนี้นะครับเรามาดูกันนิดนึงเผื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะ
พี่คุณสาวติดตามแล้วนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เผื่อคนที่ไม่รู้ก็มาดูด้วยกันครับถ้าใครรู้แล้วก็กดข้ามไปเลยนะครับ กดข้ามไปเลย
น้องอาหมวยนูนาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่หมุนออกอย่างนี้ครับ มีน็อตสองตัวเองนะครับ
ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองแล้วก็ตะกร้าสามจะเป็นงานของแท้ทั้งหมดนะคะลูกค้านะนะคะแต่ว่าตะกร้าหนึ่งเขาจะมาให้ราคาอ่าที่การห่อเป็นบาง
สกรูสองตัวอยู่ตรงนี้นะครับหมุนออก เรียบร้อยนะครับออกไปแล้วนะครับ ด้านด้านที่อยู่ข้างล่างมันตรงตัวนี้ครับ
อืมเขาน่าจะเป็นแค่เป็นกล่องนะคะที่
มันสามารถงัดออกมาได้เนาะ
น่าจะเป็นห่อกระห่อแยกๆนะเพราะว่า
อ๋อลูกยางหล่นลูกยางหล่น นะครับ
มันมันเยอะลูกค้าได้ไปแล้วค่อยไปห่อ
ลูกยางตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า
ก็ได้นะ ห่อของก็ได้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวห่อกระพวนไปหัวคนส่งจะไปถึงก็สภาพเน่าเอ้ยมันก็จะไม่ไม่อันนี้นะคะมันจะ
ตัวเฟล็กเนาะ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้สำคัญอยู่นะ ลูกยางเดี๋ยวขออนุญาต
ส่วนมากเขาจะห่อเป็นแพ็คเขาเรียกว่าเป็นกอรี่รถมาให้นะ
ซูมเอาไกลๆนิดนึงเนาะ ตัวนี้สำคัญนะครับกันน้ำได้นะครับกันแมงกันอะไรได้นะครับ
เราได้ถึงแล้วค่อยห่อเป็นห่อของให้น้องก็ได้นะคะ
ควรใช้นะครับ มา ตัวนี้ก็จะบอก แบบนี้เลยนะครับดูเห็นไหม
ตะกร้าที่หนึ่งใครกำลังกดสั่งนะคะลูกค้านะอย่าลืมนะคะว่าเป็นงานของแท้รับประกันการใช้งานนะคะเนาะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะตัวของน้องก็จะมีลายนะกล่องของน้องก็สามารถสแกน
L N A นะครับ ดูครับมี L มี N มี A นะครับ L ก็คือ line N Newton
คิว อาร์ code ได้นะคะ
A ก็คือไปโหลดนะครับ
ส่วนสีชมพูลูกค้าสีชมพูเป็นงานตะกร้านะคะ
นะครับ L เห็นไหมครับ น้ำตาล
สีชมพูเป็นงานตะกร้าที่สองนะนะคะสีชมพูเป็นงานตะกร้าที่สองในราคาที่
น้ำตาลกับ สีน้ำเงินนะครับ มันจะตรงกันกับนี้เห็นไหม อาจจะสีจางต่างกันนิดหน่อยน้ำตาลกับน้ำเงินซึ่งเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ
สีชมพูในราคาที่หนึ่งร้อย อันนี้ดูนะติดสติกเกอร์นะคะ
นะครับเอามาต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะต่อเลยเนาะ
สีชมพูเป็นงานตะกร้าที่สองนะคะ ลูกค้านะสีชมพูเป็นงานตะกร้าที่สองในราคาที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางนะคะ
นี่เวลาต่อก็ต่อจากผ่านตัวนี้เนาะเสียบตัวนี้ผ่านเข้าไปแล้วก็ เอาตัวนี้มาต่อนะครับ
สีชมพูเป็นงานของแท้เหมือนกันนะคะลูกค้ามันจะออกชมพูกระปิดกระปิดใจนะคะ
สีน้ำเงินก็ต่อเข้าน้ำเงินเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราจะไปเข้ากาวเนาะ
แม่ค้ามารีวิวเยอะ
นะครับ
ไอตัวที่รีวิวไม่ได้ส่งนะจะเอาตัวของแท้ให้นะคะนี่เป็นตัวรีวิวเฉยๆนะคะ
เอาไขควงอะไรครับไขควงเช็คไฟ นะครับ ไขควงเช็คไฟตามบ้านใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแฉก
แม่ค้าบอกเก่งเนาะครับเจ้าก็ได้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับ
จริงๆอันนี้คือพูด
นะครับ ตรงนี้ต้องโค้งไว้นิดหนึ่งโค้งไว้นิดหนึ่ง
speed ช้าแล้วนะคะจริงๆพูดเร็วกว่านี้วันนี้ไม่สบายขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ
โค้งไว้นิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้เผื่อ ตัดหรือยัง ยัง ผมผมยังไม่ตัดเนาะเผื่อไว้
ขอให้นะคะน่ารักมากเป็นผู้ปกครองที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
เอาเผื่อไว้สักประมาณฟุตหนึ่งครับ
ซื้อให้ลูกชายด้วยนะคะ
เผื่อไว้สักฟุตหนึ่งนะครับพี่น้อง
เป็นเขาเรียกว่าใส่ใจกับครอบครัวมากๆเลยนะคะ
นี่เผื่อไว้สักฟุตหนึ่งในการที่จะ
เป็นเป็น
เอาไปใช้งานเนาะเผื่อเรา
อ่าเขาเรียกว่าพ่อบ้านตัวอย่างเนาะพ่อบ้านตัวอย่างนะคะเนาะใส่ใจนะคะกับครอบครัวนะคะใส่ใจในเรื่องของวันเกิดลูกชายด้วยนะคะ
ไม่ตัดนะครับ ส่วนตรงที่ต่อเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องนี่นี่ เราตัดอะไรเมื่อกี้ครับ นิวตันใช่ไหม
ลูกค้าถ้าเป็นงานสีชมพูนะคะใครกำลังกดสั่งซื้อสีชมพูนะ
ตรงลายนะครับ
เอางานตะกร้าที่สองในราคาที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทจากปกติในราคาที่หนึ่งสองเก้านะคะ
ตรงลายผมจะเอาอุปกรณ์มาไว้แถวๆนี้นะครับ ผมก็จะ
เป็นงานของแท้เหมือนกันนะคะ
ทำการถอด
ลูกค้าของแท้ในราคาน่ารักมากนะคะในราคา
ถอดเส้นนี้ออก นึกออกไหมครับ ผมจะถอดลายออก
ในราคาที่เก้าสิบหกบาท แล้วก็ในราคาที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะคะ
ถอดลายออกนะครับ
ลูกค้านะ
ถอดลายออกนะครับ
ใครกำลังกดสั่งซื้อนะคะ ส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางสั่งวันนี้จะส่งให้พรุ่งนี้นะคะสั่งวันนี้จะส่งให้พรุ่งนะคะ
ถอดลายออก
ส่วนแรงลมนะคะลูกค้าก็จะมีนะคะเบอร์น้ำเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะคะ
เอาลายเส้นที่ถอดออกเอามาเข้าอะไรครับ เอามาเข้า นี่มีลองเห็นไหมมี
เบอร์หนึ่งนะคะอยู่ได้ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ
ลาย neutral A นะครับเอาวางใส่ไว้
ส่วนเบอร์สองนะคะเบอร์สี่การปรับแรงลม
จุดเดิมนะครับ
อยู่ตรงไหนมีบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นการปิดการเปิดหรือการใช้งานลูกค้าจะอยู่ตรงหน้าอกของน้องนะคะเราจะเอาตรงนี้
นี่ ลาย neutral A นะครับก็จะเป็น เข้ามาลายเนาะนี่มันจะมีลูกเต๋าเหมือนกันสามจุดนะครับ
ถ้าเป็นกดครั้งที่หนึ่งจะเป็นแรงลมเบอร์หนึ่งนะคะแรงลมเบอร์หนึ่งนะคะเราปรับอยู่ที่ทางพัดลมตรงนี้นะคะน้องเพราะว่าน้องสามารถหมุนได้ที่สามร้อยหกสิบองศาเมื่อเราได้ไปแล้ว
line neutral A ตัวนี้คือ A เนาะ
ค่ะลูกค้า
line neutral A นะครับ A เอาไปไหนครับ
ใช่ไหมคะหมุนนะแล้วก็พัดลม
A ก็ดึงมานี่ครับ
อ่ะชอบมากๆก็จะเฉียงเฉียงตรงนี้นะคะเบอร์หนึ่งอยู่ได้ที่ประมาณ
มาแทนจุดเดิม นี่เห็นไหมพี่น้อง
ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะส่วนเบอร์สองประมาณ
เอามาเข้าแทนลายนะครับ
สามถึงสี่ นะคะ
เนาะตัวนี้เป็นสีแดงครับสีแดง
เบอร์สามประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งของน้องก็จะหมด
เนาะ อันนี้สีอะไรพี่น้อง
การชาร์จแบตน้องประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะน้องก็จะชาร์จเต็มเมื่อไหร่ที่เราชาร์จเต็มไฟของน้องก็จะขึ้นเอ๊ะนะคะขณะที่เราชาร์จไฟของน้องจะขึ้นสีแดงเมื่อไหร่ที่เราชาร์จเต็มไฟตรงนี้ของน้องก็จะตัดลูกค้าสามารถนำมาใช้งานได้ปกตินะคะ
สีน้ำเงินเห็นไหม สีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่ง ก็จะเป็นสี น้ำตาลนะครับ น้ำตาล โอเคเนาะ
สายสามารถตัดสั้นยาวได้นะคะลูกค้าจะได้สายของคอแล้วก็สายชาร์จไปนะคะเนาะ
ได้แล้วเนาะทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ชุด อ่า Infared Sensor นะครับ
สาย ชาร์จเป็น ยูเอส บี Type C ชาร์จกับ
ทั้งชุดนี้เรียกว่า Infared Sensor นะครับ
power bank ก็ได้ใช้กับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ที่บ้านเราก็ได้
นะครับตัวนี้เป็น Infared Sensor นะครับผมสมมุติให้นะครับ
สายสามารถตัดสั้นยาวได้ตรงนี้นะคะเนาะสายสามารถตัดสั้นยาวได้ตรงนี้นะคะ
ส่วนส่วน A นี่แล้วก็ดึงลากไปเลยครับ A จะต้องเป็นสีอะไรครับ
แล้วก็น้ำหนักของน้องแค่ประมาณหนึ่งขีดกว่าๆนะคะหนึ่งขีดกว่าน้ำหนักน้องไม่ได้หนักเนาะ
A ต้องเป็นสีเดียวกันครับก็คือสีน้ำตาล จริงๆต้องใช้สีแดงนะจะได้
สายของน้องเป็นสายซิลิโคนนะคะไม่บาดไม่เจ็บคอไม่ล้างคอแน่นอนนะคะน้ำหนักก็เบานะคะลูกค้านะ
ไม่งงนะครับ จริงๆต้องใช้สีแดงเนาะ โอเคไหม งั้นผมเอาขออนุญาตใช้สีขาวแทนสีแดงแล้วกันเนาะผมไม่มีสีแดง
เปิดนะคะเปิด นะคะเปิดปิดตรงนี้นะคะที่เดียวกันเลยนะคะเปิดปิดนะคะหมุนได้ที่สามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะคะ
ถ้าใครมีสีแดงก็เอาสีแดงนะครับ นี่ผมเอาสีขาวแทนแล้วกันนะครับ ผมได้แล้วประมาณหนึ่งฟุตเนาะหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ
เป็นงานตะกร้าที่หนึ่งลูกค้าเป็นงานลูกสติก
ตัดเลยนะครับหนึ่งไม้บรรทัด
จะงอยแมนครับลิ้นรัวแล้ว
โอเค
<laughs> โอเคโอเคได้ค่ะนะคะ
หนึ่งไม้บรรทัดเนาะโหลด ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดประมาณนี้จริงๆไม่ต้องยาว
กลัวลูกค้าไปก่อนกลัวลูกค้าไม่ทันค่ะพี่
ขนาดนี้ก็ได้นะ
นะคะ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งกดตรงนี้นะคะอันนี้เป็นแรงลมประมาณเบอร์สามนะคะเบอร์สองประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงนะคะเบอร์สามประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะแบตของน้องก็จะหมด
เพราะอะไรครับเพราะว่า ผมเผื่อไว้หน้างานผมอาจจะต้องไปใช้มัด กับอะไรสักที่นะครับอันนี้เป็นไปทำชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวถาวรค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าผมเพิ่งทดสอบนะครับ
ชาร์จแบตน้องประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนิดๆน้องก็จะชาร์จเต็มนะคะ
นี่
ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเบอร์สามลมก็จะเย็นนะคะหมุนได้นะหมุนได้ที่สามร้อยหกสิบองศานะคะ
นะครับถ้ามีสีตรงก็เอาตรงไปเลยนะครับ นี่ สีขาวก็มาเข้าแทน แทนอะไรครับ แทน แทนโหลดเนาะอันนี้ขออนุญาตโหลดนิดนึงนะครับ
กดครั้งที่สี่จะเป็นการปิดการใช้งานน้องจ้ะนะคะ
ขออนุญาตหมุนลงก่อน
น่ารักมากนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ใช้ลูกค้าก็เอาน้องมาตั้งก็ได้นะคะห้อยกับกระเป๋านักเรียนก็ได้นะคะเนาะถอดตรงนี้แล้วก็มาห้อยกับกระเป๋านักเรียนถ้าเราใส่กระเป๋านักเรียนกระเป๋าน้องอาจจะตุงอาจจะพุ่งนะคะลูกค้าอาจจะพุ่ง
นี่ตัวนี้เป็นโหลด ปึ๊บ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  อืม ขันให้แน่นก็พอนะอย่าอย่าอย่าอัดแรงมากเดี๋ยวมันจะ หวานนะลูกค้า เอ๊ะหวานนะครับพี่น้อง หวานก็คือมันหลุยนั่นเองครับ
ฉะนั้นมาห้อยกับกระเป๋าก็ได้นะคะน้องก็จะเป็นพวงกุญแจไปในตัวนะคะ
นี่เห็นไหมผมลืมอะไรรู้ไหมผมลืม เสียบตัวนี้นะครับจริงๆเราต้องเสียบตัวนี้ก่อน
น่ารักมากนะคะ
นะครับ เสียงตัวจุกยางนะครับ
ตะกร้าที่หนึ่งนะนะคะลูกค้าเป็นงานของแท้เด้อไม่ต้องแปลกใจนะคะป้าในราคาเพียงเก้าสิบหกบาทแล้วเป็นของแท้หรือของปลอมมันเป็นงานของแท้นะ
เสียบใช้ใช้เสมอนะครับ ตัวนี้ควรใช้ควรใช้นะครับแนะนำ นะครับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหลืออีกเส้นหนึ่งคืออะไรครับ
ดูยังไงหนึ่งนะคะตัวของน้องมีลายน้ำนะคะน้องไม่ว่าจะเป็นเพียงแค่สีนะคะ
สีน้ำตาล สีน้ำตาลคือลายที่มา สีน้ำตาล
เก้าสิบหกบาทไม่ใช่ของปลอมนะคะลูกค้ามีหูฟังบลูทูธบอกทางรับชม
ยังไงครับสีน้ำตาลเราไม่จำเป็นต้อง ต้องต่อเพราะอะไรครับ เพราะสีน้ำตาลเราจะถอดออกจาก
ไม่มีจ้ะ ยังไม่ได้เอามาเลยจ้ะถ้าเป็นงาน
จำได้ไหมที่ผมลบออกเราจะถอดออกจาก
อ่าถ้าเป็นงานหูฟังยังบ่มีจ้ะยังบ่มีนะคะ
หลอดไฟฟลูออเรสเซนต์นะครับเราถอดออกมาก็เอาสายที่ถอดออกนั่นแหละครับ
มีแค่พันลูกนะคะมีแค่พันลูกนะคะ
เอามาใส่ตรงนี้ที่ว่างนะครับโอเคเนาะ
รีวิวหลายอย่างแหละมันเหนื่อยแห ไอ้เขาเลยเอารีวิวอันเดียวพอ
โอเคไหม ตรงนี้นะครับ
ตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองแตกต่างกันแค่ราคาจ้ะ
มันก็สามารถ เอาสายที่ผมถอดออกมาตอนที่ผมลบออกใช่ไหมครับ เอามาใส่ในแทนเลยครับ
ตะกร้าที่หนึ่งกับตะกร้าที่สองแตกต่างกันแค่ราคาจะเป็นงานของเขาเหมือนกันค่ะ
ส่วนสีน้ำเงินตัวนี้ นะครับผมก็ลากมา
แต่ว่าตะกร้าที่สองจะมีสีชมพูให้นะคะ
ลากมาแล้วทำยังไงครับ
ตะกร้าที่หนึ่งเขาเป็นราคาเอ่อตะกร้าที่หนึ่งเขาไม่ได้ในราคานี้
ลากมาผมก็เอามาใส่กับลูกเต๋า
เพราะว่ามันมีแค่สีขาวห้าสิบตัวสีดำห้าสิบตัวจ้ะ
ตัว N ตัวนี้ครับจบเนาะ มันก็สามารถเป็นวงจรที่สามารถใช้งานได้นะครับ
ส่วนตะกร้าที่สองเขามีสต็อกเยอะนะคะเขาก็เลยมาจัดโปรให้เหลือในราคาที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาท
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็สามารถ
หนึ่งกับสองเหมือนกันจากเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะคะ
เอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับที่เราจะมาทำการต่อ ตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่พี่น้องเห็นไหม ตัวนี้ครับจะมีลูกเต๋านะ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสวิตช์อันนี้เป็นฟลูออเรสเซนต์สิบแปด วัตต์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตปิดไฟไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ นะครับ ดูซิว่าเอาไปเข้าแทนจุดนั้นนะครับ มันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ตรงนี้ ซูมนิดนึงนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป นะครับ ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น แต่ว่า ผมน่าจะไปทำอยู่ มันจะบังไหม ตัวนี้มันไม่มีที่วางเนาะ น่าจะตำแหน่งมันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็อาจจะหาที่มัดไว้ข้างบนนิดนึงนะครับ ก็คือยังยังไม่ยังไม่ถาวรนะครับ ก็แค่ ดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดู ตำแหน่งมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเอามัดไว้ตรงนี้ ซิดตรงนี้ อืมอืมอืม มันต้องต่อก่อน ครับ อืม นะเอาตัวนี้ออกก่อน เปิดตูดออกก่อน เพราะว่าต้องเอาสายแรกเข้าก่อนนะครับ สายลาย เรามาเช็คซิตัวไหนเป็นสายลายครับ ต่อตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ต่อให้มีสายครบ อยู่ข้างใน นะครับ ใส่สีน้ำตาลนะครับเข้าไป ตรงนี้ นะครับ ให้มีสายออกไปสามเส้น ก็คือน้ำตาล น้ำเงินแล้วก็ขาวนะครับ น้ำตาลนี่ก็คือจะเอามาเข้ากับ สายสายน้ำตาลเนาะ โอเคครับเรียบร้อยนะครับตามนี้ นะครับอัดอีกนิดนึง เพราะว่าจับบ่อยๆอาจจะรวมได้นะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดฝาเลยดีกว่า ตัวนี้ก็กันน้ำกันแมงเข้าไปทำรังได้นะครับ กันแมงเข้าไปทำรังหลักๆเลยเนาะกันน้ำนิดได้นิดนึงพี่น้องครับ นี่ก็โค้งพร้อมใช้ นะครับใส่สกรู ใส่สกรู เสร็จปิดล็อก ตึงมือ อ่ะตึงมือนะครับ ทีนี้ตัว เรารู้แล้วว่าสีขาวเอาไปแทนสีน้ำตาลที่ถอดออกนะครับสีน้ำตาลไปเข้ากับน้ำตาลต้องมีลูกเต๋า ส่วนสีน้ำตาล ตัวนี้ก็ต้องไปเข้ากับเอ้ยสีฟ้าเข้ากับสีฟ้าก็จบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีลูกเต๋าเพิ่มมาหนึ่งตัว ลูกเต๋าหนึ่งตัวนะครับ โอเคแน่น แน่นนะครับ ก็คลาย คลายนะครับแต่เวลาตัดจริง ก็ตัดสองตัวนะครับเผื่อเอาไปใช้งานในอนาคตเนาะ ก็ให้มีช่องสองตัวแล้วก็อัดแน่นไว้นะครับ กันมันหลุด นะครับใช้หนึ่งตัวก็จริงแต่อัดสองตัวเนาะ ตัวที่ใช้คือสีน้ำตาลนะครับเพราะสีน้ำตาล เราจะไปต่อกับน้ำตาลจริงๆจับพ่วงแล้วพันเทปก็ได้เนาะ จริงก็ได้เนาะ แต่ ไม่เป็นไรเราชอบต่อ นะครับ แน่นนะครับน้ำตาล เรียบร้อยส่วนสีอื่นก็ว่ากันไป ทีนี้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปดูกัน มันเป็นยังไงพี่น้องมันเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นรกๆหน่อยเนาะ นี่ครับ รกนะ สังเกตไหมครับมันจะรกนิดนึง ก็คือ นี่ออกจากตัว Infared Motion Detector เนาะตัวนี้เป็นโหลด ตัวนี้เป็น neutral เอ้ยตัวนี้เป็น line ตัวนี้เอ้ยตัว neutral line นะครับ ก็จะเอามาเข้าตัวนี้เรียบร้อยนะ โอเคนะครับ ก็ตามวงจรแล้วกัน อันนี้อาจจะรกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหากล่องมาใส่อยู่ อันนี้เป็นชุด ทดลองนะครับ เป็นชุดแรกแล้วกันเนาะ นะครับ ตำแหน่งก็จะให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ เปิดไฟ โอเค มันทำงานนะครับ ทีนี้ เราจะหน่วงให้น้อยที่สุด หน่วงให้น้อยสุดก็คือ time time ลบใช่ไหมนี่ต่ำสุดเลยนะนี่ นี่ครับ ก็คือ ต่ำสุดนะครับ นี่ต่ำสุด time น้อยที่สุดนะครับ ค่าแสง ค่าแสงมืดที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเป็นกลางคืนเนาะ ให้มันทำงานเร็วที่สุด ทีนี้ถ้าเราไม่อยู่ในพื้นที่นะครับ ออกมานะครับ ไกลเท่าไหร่ ดูว่ามันตัดไปแล้วนะครับ ถ้าคนไม่อยู่มันจะตัดนะครับ ทีนี้ ถ้าเราเข้ามานะครับ มาในพื้นที่นี่มันก็จะติดเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ โอเคนะ นะครับ แต่เราออกไปก็จะใช้เวลาแป๊บเดียวมันก็ออกแล้วเนาะ แต่ถ้าเราอยู่ นะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ ถ้าเราออกไปนะครับ มันก็จะนับประมาณไม่กี่วินะครับ มันก็จะตัดไปเลยนะครับ โอเคเนาะ เมื่อเรามาตรงนี้ นะครับ โอเค ผ่านมาตรงนี้ไฟก็จะติด แต่ก็จะดับเองเนาะ อ่ะเผื่อสักหน่อยแล้วกันนะครับ เป็น นะครับ เรารู้แล้วว่ามันทำงานได้นะครับ เอาเอามืด เอามืดสุดเนาะ เอามืดสุดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ให้มันทำงานเร็วสุดนะครับ นี่เอามืดสุด เอาหมุนลงมาต่ำสุดนะครับ ผมเข้าใจถูกไหมเนาะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ตัวลูกศรตัวนี้นี่อ้าวสุดแล้วเนาะ สุดแล้วนะครับ ตัวนี้มืดสุด เอาไม่เข้าใจ ถ้ามืด สมมติมืดก็คือตรงนี้มืด มันไม่ทำงานพี่น้อง ตรงนี้มืดนะครับ มันจะทำงานตอนไหนครับ ตอนนี้ไม่ทำเนาะ ตรงนี้ไม่ทำนะครับ เซนเซอร์ไม่ทำเลยนะ ทีนี้เราจะเพิ่มครับ เพิ่ม เพิ่มค่าความสว่าง โอเค เอาให้ให้ให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะ ครับ ก็จะเป็น แรงสุดนะครับ ค่าความรักสูงสุด ส่วนเวลาเมื่อกี้ เอาเพิ่มอีกนิดนึง เอาสองวิแล้วกันเนาะ เพิ่มมาอีกนิดเดียว นะครับ เราจะไปไกลนิดนึง อ่ะโอเคนับหนึ่ง สองโอเคนะครับทีนี้ถ้าเราเข้ามาในพื้นที่ นะครับผ่านมาตรงนี้ ก็จะติด นะครับ เอาเป็นว่าโซนไหนมันถึงจะติด เดี๋ยวผมพอดูก่อนนะครับเท่าไหร่ถึงจะติด โอเคนะครับ ต้องเร็วขนาดไหนนะครับถึงจะติด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับติด ติดไอ้ไอ้ไอ้นาทีเนาะ ผมไม่แน่ใจว่า ตัวนาที นะครับเอามันไว้นานๆก็ได้เพราะว่าผมผมพอนึกออกแล้ว ว่าติดเร็วมันก็ดับเร็วนะครับไอ้ตัวนี้ เพราะแต่ว่าพอหมุนต้องระวังนิดนึงเด้อ ตัวนี้พี่น้องครับ ต้องระวังอันนี้มันได้หกนาทีเนาะอาจจะหนึ่งนาที ถ้ามันดับเร็ว สมมุติเราอยู่มันอาจจะดับ อันนี้ค่อยมาปรับทีหลังเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าออกมานับ นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดโอ้สิบสองอันนี้นานครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอันนี้เยอะไปเนาะมันต้องเร็วกว่านี้เนาะ ให้มันตัดเร็วกว่านี้ อันนี้นานไปนานไป โอเค ให้มันตัดเร็วเลยเพราะว่ายังไงก็ได้เปิดไฟสองดวงคู่อยู่แล้ว นะครับ สามวินะครับสามวิ โอเคตัวนี้ติดนะครับทีนี้เปิดไฟคู่ตัวนี้ด้วยนะครับ ถอยมา หนึ่ง ติดดับเนาะ ตัวนี้ก็จะมาในพื้นที่นะครับมาล้างมือ นะครับมันก็จะทำงาน นะครับอันนี้โอเคตอนนี้ผมเอาเท่านี้ก่อนนะครับในการปรับ ความเร็วและสปีด เอ่อ สมมติเราอยู่ในพื้นที่เอาอย่างนี้ เอางี้ เอาอย่างนี้นี่สมมติ เรามาล้างมือนะครับ เรามาล้างมือเราก็ต้องอยู่อย่างนี้เนาะ แน่แน่แน่นอนแน่นอนว่ามันต้องดับ ดับไปแล้ว นะครับ มันก็อยู่ได้ประมาณกี่นาทีวะ นิดเดียวเนาะ ประมาณไม่กี่วิ โอเค มันจะติดบ่อยไป เพราะฉะนั้นเราเราเอาอย่างนี้ หกนาทีนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ เพราะเขาบอกว่าได้หกนาทีนะครับ เราก็เพิ่มเวลาไป นะครับ อันนี้สามนาทีเนาะ อันนี้น่าจะได้ครึ่งหนึ่งของ หกนาที ก็คือสามนาที น่าจะเพียงพอ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ